วันนี้ก็เป็นเรื่อง เกี่ยวกับประสบการณ์ขนหัวลุก จากคุณหมอ จากห้องดับจิตเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่านะครับ พี่ชายข้างบ้านเนี่ยนะครับนามสมมุติว่าพี่ภูมินะครับ แกเนี่ยเป็นคนที่เรียนเก่งมากๆเลย และเพิ่งเรียนจบคณะแพทยศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยชื่อดังอันดับต้นๆของประเทศเลยครับ พอพี่ภูมิเนี่ยจบมาได้2 เดือนนะครับก็ถูกส่งตัวไปประจำการในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ เป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว นอกจากเป็นหมอรักษาคนไข้แล้วนะครับ พี่ภูมิเนี่ยยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแพทย์นิติเวช ที่คอยชันสูตรพลิกศพเพื่อค้นหาสาเหตุการตายด้วยครับ จนผมเนี่ยเคยแอบถามพี่ภูมิว่า ทำไมถึงมาทำงานตำแหน่งนี้ล่ะไม่กลัวหรอ พี่ภูมิก็เลยตอบว่าไม่กลัวหรอก พี่ภูมิก็บอกเสริมว่า เหมือนเราเนี่ยได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องครับ ช่วยให้ครอบครัวของคนตายได้รู้สาเหตุการตายที่แท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการตายที่เป็นคดีความเนี่ย และพี่ภูมิก็เป็นตัวแปรสำคัญในการบ่งชี้ว่าใครเป็นคนฆ่า ซึ่งช่วยให้ตำรวจเนี่ยสามารถจับคนร้ายเข้าคุกได้เร็วขึ้นครับ แต่ด้วยความที่อยากรู้อยากเห็นบวกกับผมที่เป็นเพื่อนบ้านที่สนิทกันนะครับและอายุห่างกันไม่มากนัก ผมเนี่ยอายุ 25 ปีนะครับ ส่วนพี่ภูมิเนี่ยอายุ 27 ปี ผมจึงแอบถามพี่ภูมิต่อไปว่า ทำอาชีพเนี้ยแล้วเคยเจอหลอนๆไหม พี่แกได้ฟังก็หัวเราะนะครับ ก่อนจะตอบว่า ก็มีบ้างเป็นเรื่องธรรมดา บางอย่างวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถอธิบายได้ ตอนแรกพี่ภูมิเนี่ยกล่าวว่าจะไม่เล่าครับ แต่ผมเนี่ยคะยั้นคะยอจนแกเนี่ยรำคาญ พี่ภูมิก็เลยตัดสินใจที่จะเล่าให้ฟังนะครับ พี่ภูมิได้เล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วครับเป็นตอนที่พี่ภูมิเนี่ยกำลังจะเรียนจบคณะแพทย์ พี่ภูมิได้ไปฝึกงานในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในจังหวัดปราจีนบุรีนี่แหละครับ แต่เป็นโรงพยาบาลเล็กๆในชุมชนที่มีสภาพค่อนข้างทรุดโทรมนะครับมีหมอและพยาบาลรวมๆแล้วไม่ถึง10 คนนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเป็นเวลาประมาณ 2:00 นแกได้เข้าเวรดึกครับ สถานการณ์ทุกอย่างเป็นไปปกติเหมือนเช่นทุกวันครับ ในขณะที่พี่ภูมิเนี่ยกำลังจะนั่งกินกาแฟอยู่ในห้องฉุกเฉิน เสียงรถหวอของหน่วยกู้ภัยก็ดังขึ้นครับ พยาบาลก็ตะโกนเข้ามาบอกว่าให้เตรียมตัวเพราะมีคนไข้ถูกยิงมา ตอนนั้นพี่ภูมิรีบวางแก้วกาแฟลงก่อนจะวิ่งออกไปข้างนอก เหตุการณ์ข้างนอกห้องฉุกเฉินเนี่ยวุ่นวายมากๆครับเสียงรถหวอเปิดดังญาติคนไข้เนี่ยมาเป็น10เลยครับ บุรุษและพยาบาลรีบนำตัวคนที่ถูกยิงเนี่ยเข้าห้องฉุกเฉินทันทีครับ สภาพของชายเนี่ยอายุประมาณ 27-28 ปี นอนจมกองเลือดอยู่บนเตียงคนไข้ที่ห้องฉุกเฉิน เนื่องจากตอนนั้นพี่ภูมิเป็นแค่นักศึกษาแพทย์ฝึกงานครับยังไม่ได้มีประสบการณ์อะไรก็แอบตกใจเล็กน้อย แต่ก็ทำได้แค่เพียงช่วยส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้หมอและพยาบาล ชายผู้โชคร้ายเนี่ยถูกยิงเข้ามาที่ท้ายทอย เขานอนตะแคงเพื่อให้หมอผ่าเอาลูกกระสุนออกมา คนไข้เนี่ยนอนไม่ได้สติอยู่บนเตียงเพราะเสียเลือดไปเยอะครับ จนท้ายที่สุดแล้วก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว ทำให้เขาได้สิ้นใจตายในที่สุดครับ แม้จะรู้ว่าเขาไม่มีลมหายใจแล้วแต่ด้วยจรรยาบรรณความเป็นหมอก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อให้เสร็จครับ พี่ภูมิเนี่ยได้เล่าว่าวินาทีสุดท้ายที่ชายคนนั้นเนี่ยกำลังจะหยุดหายใจไปนะครับ จู่ๆเขาก็ลืมตาขึ้นมา จ้องมองมาที่ใบหน้าของพี่ภูมิเหมือนคนอยากจะพูดอะไรสักอย่าง แต่ก็พูดออกมาไม่ได้ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็สิ้นใจไปในที่สุดครับ มาทราบจากญาติผู้ตายอีกทีว่าผู้ตายเนี่ยชื่อนายวัด วันเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายไปกินเหล้ากับกลุ่มเพื่อนครับพอเหล้าหมดจึงอาสาขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง โดยมีเพื่อนสนิทชื่อนายเอกเนี่ยไปเป็นเพื่อนด้วย ในขณะที่นายวัดเป็นผู้ขับ และนายเอกเนี่ยก็นั่งซ้อนท้าย จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นครับ ตอนนั้นนายวัดเนี่ยไม่รู้ตัวว่าตัวเองถูกยิง จึงขับรถไปต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แต่พอนายเอกสังเกตเห็นเลือดที่ไหลออกมาจากท้ายทอยเพื่อนเนี่ย จึงตะโกนขึ้นด้วยความตกใจ เท่านั้นแหละนายวัดก็ล้มลงไปพร้อมๆกับรถมอเตอร์ไซค์เลยครับ ซึ่งปริศนาการถูกยิงเนี่ยยังคงไม่คลี่คลายคดีนะครับตำรวจยังไม่ทราบว่าใครกันแน่ที่เป็นคนร้าย แต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคู่อริของผู้ตายครับ และพี่ภูมิก็เล่าต่อไปว่า วันที่เอาศพของนายวัดเข้าไปในไว้ในห้องดับจิตเพื่อรอชันสูตรศพเป็นวันเดียวกันที่เกิดเหตุการณ์แปลกๆครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพี่ภูมิเป็นคนเข็นเตียงศพเข้ามาเก็บเพียงคนเดียวครับ ซึ่งเป็นเวลาประมาณ ตีสาม กว่าๆด้วยความที่โรงพยาบาลเก่าสภาพก็ทรุดโทรม จู่ๆไฟทางเดินระหว่างทางเดินไปห้องดับจิต ก็ดับดับติดติดๆครับ บอกได้เลยว่าวังเวงมากๆถ้าคนไหนกลัวผีเนี่ย ช็อกตายไปนานแล้วครับ แต่ไม่ใช่สำหรับพี่ภูมินะครับเมื่อพี่ภูมิเข้ามาถึงห้องดับจิตก็มีศพอื่นๆนะครับนอนเรียงรายกันอยู่มากมายเลย พี่ภูมิก็จอดเตียงเข็นล็อกขา ก่อนจะเดินหันหลังออกมา แต่ยังไม่ทันจะได้หันหลัง จู่ๆผ้าขาวช่วงบนนะครับที่คลุมใบหน้าของศพไว้เนี่ยก็เปิดขึ้นมาเองเฉยๆเลยครับ ทำให้เผยให้เห็นใบหน้าของชายคนนั้น พี่ภูมิก็สงสัยว่า มันเปิดขึ้นได้ยังไงทั้งๆที่ไม่มีลมพัดเลยสักนิด แม้จะไม่ใช่คนกลัวผีแต่พี่ภูมิก็ยอมรับว่าเริ่มกลัวขึ้นมาแล้วครับ ยังไม่ทันที่พี่ภูมิจะหันหลังเดินออกไป จู่ๆศพก็ลืมตาขึ้นมาจ้องหน้าพี่ภูมิเหมือนที่เคยทำตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ เพียงครู่เดียวเนี่ย ศพก็มีน้ำใสๆไหลออกมาจากดวงตาทั้งสองข้างครับ พี่ภูมิตกใจมาก แบบนี้วิทยาศาสตร์ก็น่าจะอธิบายยากแล้ว เมื่อเห็นท่าจะไม่ดีแกก็เลยรีบวิ่งหนีออกมาจากห้องดับจิตทันทีเลยครับ เช้าวันต่อมาพี่ภูมิไม่คิดจะเล่าเรื่องนี้ใครฟังครับเพราะกลัวคนอื่นจะกลัวไปด้วย แต่ก็แอบไปได้ยินพยาบาลคุยกันว่า ศพผู้ตายเนี่ยที่ถูกยิงเมื่อคืนนะครับตอนนี้ตำรวจจับคนร้ายได้แล้ว ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก คนร้ายก็คือนายเอกเพื่อนสนิทที่นั่งซ้อนท้ายเขานั่นแหละครับที่เป็นคนยิง นายเอกเนี่ยสร้างเรื่องขึ้นมาหลอกทุกคน แต่จริงๆแล้วเนี่ยตนเองเป็นคนยิงนายวัดเองกับมือครับ โดยใช้จังหวะที่นายวัดเนี่ยเป็นคนขับ และตนเนี่ยก็นั่งซ้อนท้ายแล้วก็ควักปืนออกมายิงเพื่อน โดยมีแรงจูงใจมาจากเรื่องหึงหวง เพราะจับได้ว่าแฟนสาวของนายเอกเนี่ย แอบไปเป็นชู้กับนายวัดเพื่อนสนิทของตัวเองนะครับ เรื่องนี้เคยเป็นข่าวดังด้วยนะครับ อาจารย์มดยังทันข่าวนี้อยู่ด้วยนะครับ คุณผู้ฟังก็ลองไปค้นไปลื้อไปเซิร์ชหาข่าวนี้แล้วครับ และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้เล่าเรื่องผีในสไตล์อาจารย์มดบางแพต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน นอนหลับฝันดี อย่าเจอผี ก็แล้วกัน